สวัสดีครับกราบสวัสดีแฟน เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ชี้มวยเด็ดทุกท่านครับ กลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ กับการให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนัก ศึกท่อน้ำไทย ที เค โอ เกียรติเพชรครับ วันอาทิตย์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถ่ายทอดสดทางช่อง ห้า สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปครับ ณ เวทีมวยราชดำเนินครับ สี่คู่ในรายการครับ เดี๋ยวจะมาให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนักอีกเช่นเคย ก่อนอื่นไปอัปเดตคู่มวยกันก่อนครับ เปิดหัวด้วยนรสิงห์ลูกนเรศวรพบกับศิลาเพชรชอชนะชัยครับพิกัด หนึ่งร้อยสิบ ปอนด์ คู่ที่สองเป็นก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์พบกับก้องมีชัยววานิมิตรพิกัด หนึ่งร้อยสิบหก ปอนด์ครับ รองคู่เอกครับเพชรเดือดโกริตะมวยไทยพบกับหนึ่งสยามสเดชะพันธ์ครับพิกัด หนึ่งร้อยเก้า คู่เอกประจำรายการครับแสนบริษพอหอมกลิ่นพบกับเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงครับพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์ ฝากแฟนมวยกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปข้อมูลมวย จะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ในคลิปต่อไปกันด้วย ฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Facebook ชี้มวยเด็ดกันไว้ด้วยนะครับ รวมลึกข้อมูลมวยเรทราคาเนื้อตัวน้ำหนักครบวงจรครับ ฝากเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไปว่ากันที่คู่แรกประจำรายการนะครับศึกท่อน้ำไทยครับวันอาทิตย์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ เปิดหัวด้วยนรสิงห์ลูกนเรศวรพบกับเจ้าศิลาเพชรชอชนะชัยครับพิกัด หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปอนด์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลเชิงลึกของฝ่ายแดงกันก่อนครับ เจ้านรสิงห์วจักรวุฒินรสิงห์ลูกนเรศวรตัวเดียวอันเดียวกันครับ มวยวัย สิบห้า ปีจากจังหวัดหนองบัวลำพูซ้อมอยู่ที่หนองบัวครับที่ค่ายลูกนเรศวร ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรครับ ตัวนี้ก็พื้นเพก็เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับสามไฟหลังสุดที่ต่อยไว้ในเมืองกรุงนะครับ ก็มีชนะกรุงสยามราชานนท์ที่ราชดำเนินต่อย สาม ยก ชนะอาซีดเอราวัณที่ช่องเจ็ดสี ล่าสุดชนะอาซีดเอราวัณอีกครั้งที่ราชดำเนิน ยี่สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมา ส่วนคู่ชกครับ ศิลาเพชรชอชนะชัยครับจากชลบุรีซ้อมชอชนะชัยที่ชลบุรีครับ อายุ สิบหก ปีนะครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตรครับ เป็นประเภทมวยเข่าครับ ล็อกรัดมัดตีปั้มตีครับ แพ้เจมส์ศักดิ์สิทธิ์บอลสกลครับที่ราชดำเนินชนะยกสามเพชรจักริด เจทนายต่อยที่อ้อมน้อย ล่าสุดชนะคนชนเล็กโชติบางแสนที่ราชดำเนิน สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมาครับ คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับ กระดูกการผ่านมวยชื่อมวยเบอร์มวยเนี่ย ฝ่ายแดงเนี่ยต่อยมาสักประมาณ สี่สิบ กว่าไฟนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินก็ประมาณสัก ยี่สิบ กว่าไฟเกือบ สามสิบ ไฟแล้วแหละ ก็คู่นี้กระดูกการผ่านมวยชื่อชั้นเบอร์มวยก็ไม่ได้หนีห่างกันมาก ส่วนมากก็จะต่อยหลังคู่เอกซะเป็นส่วนใหญ่ ล่าสุดตลาดหลักทรัพย์ตอนนี้เปิดอยู่ที่มุมแดงครับเป็นต่อในราคา สามสอง นะครับคู่นี้ก็ประเภทฝีมืออยู่ที่ทางด้านเจ้านรสิงห์ต้นๆเนี่ยอาวุธดีนะความเป็นมวยเชิงชกใช้ได้เลยแต่ว่าปลายๆวงในเจ้าศิลาเพชรชอชนะชัยตัวนี้ก็ประเภทล็อกในเหนียวหนึบอะวงในหายห่วงขวางได้ล็อกได้ครับตัวนี้มีทุกลูกเลยแข็งแรงด้วย คู่นี้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์เวทพิกัดน้ำหนักนี้ก็ถือว่าเป็นเวทสบายๆของเจ้าศิลาเพชรนะส่วนนรสิงห์เนี่ยจะดูตึงๆไปนิดนึงเพราะว่าน้องเขาต่อยหนึ่งร้อยสิบสองแล้วอะหนึ่งร้อยสิบสองต่อยกลางวันก็หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสิบสองส่วนศิลาเพชรมาจากมวยเวทเล็กหนึ่งร้อยเก้า หนึ่งร้อยสิบไฟนี้ต่อยหนึ่งร้อยสิบเอ็ดก็ถือว่าสบายๆเลยน้ำหนักสอบช่วงเช้าครับไปดูในใบน้ำหนักกันก่อน นรสิงห์ครับเมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยสิบจุดเก้า ขาด ศูนย์จุดหนึ่ง ครับฝ่ายน้ำเงินมาหนึ่งร้อยสิบเอ็ดครับคู่นี้ส่วนตัวเนี่ยผมชอบไปที่ ส่วนตัว สามสอง เนี่ยดูต้นๆเนี่ยกินเจ้านรสิงห์ยากแต่พอเบียดเสียสีมากยกจับในปั้มตีล็อกตีกันไปเนี่ยผมมองว่าวงในลูกแข็งแรงเจ้าศิลาเพชรดูดีกว่านะครับจะชนะทางด้านเจ้านรสิงห์ลูกนเรศวรครับออกรองครับคู่แรก คู่ต่อมาครับก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์ครับพบกับเจ้า ก้องมีชัยววันนิมิตรครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบ หกปอนด์ มุมแดงครับก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์วัยยี่สิบเอ็ดปีครับหนึ่งร้อยหกสิบห้าจากสุรินทร์ครับซ้อมอยู่ที่สจเล็กเมืองนนท์ครับเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายครับหลักเหลี่ยมเชิงชกความเป็นมวยดีครับกระดูกการผ่านมวยดีด้วย ชนะยอดศิลป์รถสวยจ่าเจตที่อ้อมน้อยแพ้นอกยกสามเพิงพลันชัยที่ราชดำเนินแพ้เพชรแสนชัยจิตเมืองนนท์ที่ราชดำเนินสี่มกราคมที่ผ่านมา คู่ชกก้องมีชัยววันนิมิตรหรือว่าสบางราจันครับมวยจากร้อยเอ็ดซ้อมอยู่ที่ววันนิมิตรที่ร้อยเอ็ด สิบเจ็ดปีครับหนึ่งร้อยหกสิบห้าเป็นมวยขวาประเภทมวยเข่าเปิดเกมต้นๆมีลูกเตะขาเจาะยางต่อยหมัด แพ้เจมส์ศักดิ์แสงทองคาแก๊สที่ราชดำเนินครับชนะนอกยกสี่โนบิตะ สิทธิ์บอลสกลที่อุดรชนะจอมทองเล็กลานนามวยไทยที่เชียงใหม่ห้ามกราคมที่ผ่านมา คู่นี้การผ่านมวยกระดูกมวยเบอร์มวยอยู่ที่ทางด้านเจ้าก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์นะครับก็แต่ว่าเรื่องสภาพร่างกายช่วงหลังก็เป็นมวยที่เขาเรียกว่าความเชื่อถือความมาตรฐานช่วงนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าพูดกันตามตรงดูกันลึกๆแล้วทั้งความเป็นมวยทั้งฝีมือทั้งอาวุธมวยทั้งการผ่านมวยกระดูกมวยนอกได้ในดีก้องสุรินทร์ดูดีกว่าค่อนข้างเห็น ก้องมีชัยตัวนี้เป็นประเภทบูดุดันต้นๆเนี่ยบูดีมากแต่ว่าบางครั้งบางที สี่ห้า ในปลายไม่ค่อยดีนะครับ คู่นี้น้ำหนักสอบเมื่อเช้าลดคนละปอนด์กว่าทั้งคู่เลย ฝ่ายแดงเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยเกินปอนด์สามนะครับฝ่ายน้ำเงินเกินปอนด์หกน้ำหนักสุดท้ายเนี่ยถือว่าก้องมีชัยลดจนขาดนะครับเหลือ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดเก้า ส่วนเจ้าก้องสุรินทร์ก็ได้หนึ่งร้อยสิบหกเท่าพิกัด คู่นี้น้ำหนักเมื่อเช้าเหยียบคนละ สองสาม รอบทั้งคู่เลย ถือว่าลดน้ำหนักเนี่ยค่อนข้างตึงๆทั้งคู่เลยคู่นี้เกมใช้พละกำลังก็อยู่ทางด้านเจ้าก้องมีชัยวอวันนิมิตรครับส่วนเจ้าก้องสุรินทร์จะได้เรื่องความเป็นมวยจังหวะตีนซ้ายคู่นี้ตลาดหลักทรัพย์ล่าสุดเปิดก้องสุรินทร์ สิบเอ็ดแปด คู่นี้ต้นๆยังไงก้องสุรินทร์ก็ดีกว่า เบียดเสียดสีมากยกวันนี้ถ้า ก้องมีชัยมีแรงเดินอัดเดินบทเดินบี้ก็ต้องลุ้นท้ายๆอ่ะแต่ถ้าวันนี้บทแล้วบี้แล้วก้องสุรินทร์อยู่ได้วันนี้ก็ล่อเป้าต้นๆความเป็นมวยค่อนข้างที่จะได้เปรียบเห็นเลยครับจะชนะเจ้าก้องมีชัยวอวันนิมิตร รองคู่เอกครับคู่นี้เป็นมวยแก้มือล้างตากันนะครับเพชรเดือดโกริตะมวยไทยพบกับเจ้าหนึ่งสยามสอเดชะพันธ์ครับพิกัดหนึ่งร้อยเก้าปอนด์ครับเพชรเดือดโกริตะมวยไทยครับเพชรเดือด สอเทียนชัยตัวเดียวกันจากชัยภูมิซ้อมเจ็ดเพชรอยู่กับทีมงานคนจัดยี่สิบเอ็ดปีครับหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรครับ พื้นเพเป็นมวยเข่าประเภทเปิดเกมเดินขวางเดินค้ำเดินแทงหมัดศอกคมอันตรายครับ สามไฟหลังสุดที่ต่อยไว้ก็มีแพ้ยอดกุมารรถสวยจ่าเจตที่ช่องเจ็ดสี ชนะหนึ่งสยามสอเดชะพันธ์ครับที่ช่องเจ็ด ชนะดอกไม้ไฟสอชมจินครับที่ช่องเจ็ดสีแปดธันยี่สิบแปดธันวาคมที่ผ่านมา คู่ชกครับหนึ่งสยามสอเดชะพันธ์ดาวตรังอีสานควานปิงครับจากโจตรังซ้อมสอเดชะพันธ์นะครับอายุสิบเก้าปีส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเป็นมวยซ้ายประเภทมวยเข่าแข็งแกร่งแข็งแรงก่อนหน้าในสดมากๆนะถ้าขึ้นชื่อว่าสอเดชะพันธ์หรือว่าหนึ่งสยามตัวนี้เนี่ยแฟนมวยก็น่าจะคุ้นกันเป็นอย่างดี มีช่วงหนึ่งเนี่ยน้องเขาชนะติดต่อกันแบบ เขาเรียกว่า เจ็ดแปด ไฟเลยนะถือว่าไม่ธรรมดานะครับ ชนะอเล็กสิงห์มาวินที่ช่องเจ็ดสีวันนั้นเนี่ยก็โอ้โห พลิกแบบพลิกกระจายอ่ะวันนั้นน่าจะได้นับแปดมั้งได้นับแปดหนึ่งสยามวันนั้นก็ตกเป็นรองอเล็กค่อนข้างเยอะอยู่ แล้วก็มาแพ้น็อกยกสี่ เพชรทวีชัยไฟเตอร์มวยไทยที่ราชดำเนินแพ้เพชรเดือดกริตามวยไทยที่ช่องเจ็ด สามสิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับ น้ำหนักสอบช่วงเช้าครับเพชรเดือด หนึ่งร้อยแปดจุดหก ขาด ศูนย์จุดสี่ หนึ่งสยาม หนึ่งร้อยเก้าจุดสอง ลด ศูนย์จุดสอง ครับคู่นี้ตลาดหลักทรัพย์เปิดเพชรเดือดเป็นต่อในราคา สิบเอ็ดแปด เพชรเดือดเคยชนะมาหนึ่งครั้งนะครับวันนั้นต่อยกันที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับก็ สนุกคู่ขี้สูสีเพราะว่าคู่นี้มันเป็นมวยประเภทเข่าชนเข่าประเภทเปิดเกมอ่ะ รอบที่แล้วเนี่ยต่อยกันเวทพิกัดหนึ่งร้อยเก้าแต่ว่าวันนั้นเนี่ยหนึ่งสยามมาน้ำหนักขาดเพราะว่ายังไม่เต็มเวทสักเท่าไหร่ ก็แฟนมวยก็น่าจะคุ้นกันเป็นอย่างดีอ่ะส่วนวันนั้นก็เพชรเดือดน่าจะมาแทน น่าจะมาแทนเจ้าดอกไม้ไฟจากที่ผมจดข้อมูลไว้นะ มาแทนเจ้าดอกไม้ไฟขึ้นมาวันนั้นเนี่ย หนึ่งสยามเป็นต่อ หนึ่งสยามเป็นต่อราคาดีบรรยากาศดีก็ราคาหนึ่งยกสองยกหนึ่งสยามก็ต่อประมาณสักสิบเอ็ด แปด ห้า สี่เสมอไม่ไปราคาก็จะอยู่ประมาณนี้คู่ขี้สูสีคือมวยมันยังไม่เปิดเกมใส่กันนะพอยกสามต่างคนต่างเร่งครับจังหวะออกอาวุธ ช่วงกลางยกสามเจ้า เพชรเดือดน่าจะได้ศอก ได้ศอกเมาหรือศอกมีอาการเนี่ยราคาไหลไปถึง สามหนึ่ง คือโดนแล้วออกอาการอะวงในจังหวะล็อกในจังหวะจับตีวันนั้นเพชรเดือดก็ได้เปรียบเพราะว่าได้ศอก ได้ศอกช่วยชุดใหญ่วันนั้นก็ได้อาการมวยหมดสี่ยกก็ประมาณสัก สี่หนึ่ง ครับเพชรเดือดเป็นต่อ ยกห้าเนี่ยก็บรรยากาศ บรรยากาศคู่ขี้สูสีไหมดูว่าวันนั้นเพชรเดือดก็อยู่กับทีมงานผู้จัด ตัวบนก็ชงนิดนึงด้วยที่สำคัญด้วยวันนั้นน่าจะมีแผลตัวบนบ่นเจ้า อ่าหนึ่งสยามด้วยจังหวะจับจังหวะเขาเรียกว่า อ่าจังหวะหักเหลี่ยมจังหวะล้มอ่ะคือมีมีตัวบนบ่นด้วยวันนั้นก็ บรรยากาศก็เลยต้องไหลเจ้าเพชรเดือดไปค่อนข้างแพงหมดสี่ยกน่าจะมี สี่สิบถึงห้าสิบเอ็ด แล้วก็ออกมายกห้าก็แพงวันนั้นก็กินกินได้ท้ายๆจุดเปลี่ยนก็คือศอกครับช่วงประมาณกลางยกสามพอได้ศอกแล้วก็ยำใหญ่เลยวงในก็เร่งจับตีปั้มตีปั้มตีเข้าไปอาการมวยก็ออกเยอะครับเจ้าหนึ่งสยามวันนั้น คู่นี้เอากลับมาแก้มือล้างตากันใหม่ครับวันนี้ต่อยเวทพิกัดหนึ่งร้อยเก้าปอนด์วันนี้ เพชรเดือดเป็นมวยตัวยืนในรายการด้วยรอบที่แล้วขนาดมาแทนยังเอาอยู่วันนี้เป็นมวยตัวยืนในรายการผมก็ยังมองว่าน่าจะม้วนเดิมนะด้วยเรื่องสภาพร่างกายหนึ่งสยามช่วงนี้เขาก็อยู่ในช่วงขาลงด้วยอ่ะคู่นี้ไปที่เจ้าเพชรเดือดโกริตะมวยไทยครับจะย้ำแค้นเอาชนะหนึ่งสยามสอเดชพันธ์ได้ คู่เอกประจำรายการครับคู่นี้ก็น่าดูมากๆแสนวริศเบนซ์พระรามสองพบกับเจ้าเพชรก้องฟ้าวอแตงโนหนุ่มผู้สวงพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ ไปดูข้อมูลเชิงลึกของมุมแดงกันก่อนครับแสนวริศเบนซ์พระรามสองแสนวริศพอหอมกลิ่นตัวเดียวอันเดียวกันครับมวยตัวนี้ก็เดิมๆก็จะเป็นเจ้าแสนวริศ อ่า เอ็ม ซี ซูเปอร์เล็กมวยไทยแสนเอกหนุ่มบางกะดีตัวเดียวเดียวกันนี่แหละครับยี่สิบสองปีนะครับหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจากบุรีรัมย์ซ้อมอยู่ที่สอประสบโชคที่บุรีรัมย์เป็นมวยประเภทฝีมือนะครับตัวนี้ประเภท จังหวะฝีมือครบเครื่องอาวุธมวยทรงมวยดีแต่ว่าเป็นมวยที่ผมไม่รู้ว่าเพราะร่างกายหรือว่าน้องเขาเป็นตั้งแต่แพ้แบบแพ้เจ็บมาไฟ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อหลายปีที่ผ่านมาน่าจะเป็นแพ้เจ็บเรื่องตั้งแต่นู่นอะขาหัก โดนเตะขายางแตกแล้วก็กระดูกร้าวหรือเปล่าอันนี้ผมจำไม่ได้แต่นานมาแล้วหลังจากนั้นมาน้องเขาก็โดนไม่ได้เลยโดนแล้วชักตลอดคือโดนเหมือนโดนเส้นอะเหมือนเวลาไก่ชนอะแฟนมวยก็น่าจะเห็นอะเวลาเวลามันตีโดนเส้นอะจะชักอะตัวเนี้ยคือโดนไม่ค่อยได้ช่วงหลังเนี่ยอาวุธมวยเนี่ยถือว่าโอ้โห ระดับเบอร์ต้นๆอะปะทะเบอร์ดีๆมาทั้งนั้นแต่ว่าอย่าให้โดนแล้วกันถ้าโดนแล้วถือว่าไปไม่ลามาไม่ไหวในช่วงนี้ถือว่าโดนไม่ได้เลย สามไฟหลังสุดของเจ้าแสนวริศเบนซ์พระรามสองหรือว่าแสนเอกหนุ่มบางกะดีครับ แพ้น็อกยกสามจอร์จผ้าเบรกคอมแพคที่เวทีมวยราชดำเนินชนะน็อกยกห้าเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลที่ช่องเจ็ดสีวันนั้นก็ พลิกแบบพลิกราคาแพงอะ ล่าสุดแพ้น็อกยกสองราชเดชเทียนมวยไทยที่ราชดำเนินครับ สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมา คู่ชกครับเพชรก้องฟ้าวอเทคโนโลยีสวงจากศรีสะเกษซ้อมวอเทคโนโลยีสวงครับ สิบแปด ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า พื้นเป็นมวยซ้ายประเภทมวยซ้ายศอกคม อาวุธคมครับ อาวุธคมอันตราย แต่ว่าการผ่านมวยเบอร์มวยชื่อมวยนี่เป็นรองนะ มีชนะน็อกยกหนึ่งไข่มุกขาววันของโอมที่อ้อมน้อย ชนะเจ้ากล้องโนวาบางแสนไฟขับที่ช่องเจ็ดสีแพ้จอร์จภาพเบคคอมแพคที่ช่องเจ็ด ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมา คู่นี้เคยเจอกันมาหนึ่งครั้งนะครับ ต่อยกันที่ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนั้นต่อยอยู่ในถิ่นในบ้านของเจ้า แสนวลิต วันนั้นเนี่ยก็เป็นทางด้านแสนวลิตเคยชนะมาช่วงต้นปีหกแปด เอากลับมาแก้มือล้างตากันวันนี้ด้วยเรื่องสภาพร่างกายนะครับ ชั่วโมงนี้เพชรก้องฟ้าดูดีกว่า คือผมก็อยากยังงงเหมือนกันว่าใครเป็นคนทำรูปภาพเนี่ย รูปภาพรูปประกบมวยคู่เอกกับอ่าคู่เอกเนี่ยรูปร่างช่วงชกมันต่างกันค่อนข้างเยอะเลยนะ ตามข้อมูลเนี่ยรูปร่างช่วงชกเนี่ยต่างกันแค่ห้าเซนติเมตร แต่ว่าพอเอามาดูในรูปภาพที่เขาทำภาพพื้นหลังเนี่ย ทำไมเจ้าเพชรก้องฟ้ามันใหญ่กว่าค่อนข้างเยอะเลยอะทั้งใหญ่ทั้งสูงยาวกว่า คู่นี้รูปร่างช่วงชกไม่หนีกันมากนะ แสนวลิตเมื่อเช้าเนี่ยมาเกิน ศูนย์จุดห้า ส่วนเพชรก้องฟ้ามาขาด ศูนย์จุดห้า คู่นี้ผมดูว่าทรงมวยฝีมือเป็นรองเจ้าแสนวลิตค่อนข้างเห็นนะ แต่ว่าผมกลัวแบบทรงดีฝีมือดีคือทำเขาได้แล้ว แต่พอโดนคืนบ้างผมกลัวไปไม่ลามาไม่ไหวเนี่ยเจ้าแสนวลิตคือผมกลัวแผลเดียวนี่แหละ ตลาดหลักทรัพย์เปิดอยู่ที่แสนวลิตเป็นต่อในราคา สิบเอ็ดแปด คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับ ส่วนตัวเนี่ย คู่นี้เนี่ยผมชอบมวยรองนะ ผมชอบเพชรก้องฟ้าวอเทคโนโลยีสวงครับ คือคู่นี้ผมผมมองแผลเดียวอะแผลนับน็อกเลย คือผมกลัวเจ้าแสนวลิตเนี่ยเขาเรียกว่าทรงดีอาวุธดีกว่าแน่แหละ คือคู่นี้ต่อยกันมาถามว่าขาดไหมไม่ขาดนะครับ ชนะกันมาแบบเบียดเบียดไม่ไม่ได้ห่างขนาดนั้น ความเป็นมวยเชิงโชคฝีมือจังหวะตีนอกดีด้วยกันทั้งคู่ เพชรก้องฟ้าเนี่ยเป็นมวยซ้าย ส่วนเขาในเนี่ยแสนวลิตจะได้เปรียบเพราะเพชรก้องฟ้าตอนนี้เขาเป็นมวยที่เขาเรียกว่าไม่ค่อยชอบเกมในอ่ะ จังหวะจับในเนี่ยเขาเรียกว่าไม่ค่อยชอบไล่แขนสักเท่าไหร่ แต่วันนี้มีทีเด็ดก็คือศอกหมัดศอกในลุ้นได้ของเดิมๆ ช่วงนี้เนี่ยแสนวลิตเป็นมวยที่โดนไม่ได้ คือโดนแล้วเจ็บโดนแล้วทิ้งตัว วันนี้ผมดูว่า เดินมาจับเพลินๆเนี่ยมีโอกาสโดนศอกหงายท้องได้นะวันนี้ผมชอบไปที่เจ้าเพชรก้องฟ้าครับวันนี้ลองได้ คือต้นๆเนี่ยทำใจครับ แต่ว่าผมดูว่าวันนี้ขอทีเดียวอ่ะ ผมดูว่ามีโอกาสหงายท้องสูงมากเจ้าแสนวลิต จะแก้มือล้างตาแสนวลิตเบนซ์พระรามสองได้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สรุปรักมวยชอบทั้งสี่คู่ในรายการแล้วก็สามดาวแล้วก็ห้าดาวให้แฟนมวยได้นำข้อมูลไปประกอบการเล่นหน้าตู้ ประกอบการตัดสินใจของท่านครับสามดาวประจำรายการวันนี้ส่วนตัวผมชอบรีเพชรเดือดกอริตามวยไทยจะย้ำแค้นเอาชนะหนึ่งสยามสอเดชพันธ์ได้ รอบที่แล้วก็อย่างที่เห็น เจ้าเพชรเดือดเนี่ย ต้นๆวันนั้นก็เป็นรองเพราะว่าไปแทนขึ้นมาเรื่องราคาบรรยากาศหนึ่งสยามดีกว่ามาได้ศอกช่วงยกสามได้อาการมวยแล้วก็พอจับตีปั้มตีไปแล้วหนึ่งสยามเนี่ยออกอาการตั้งแต่โดนศอกอ่ะวันนั้นก็ยุบย่นไปเลยปลายยกสามวันนั้นก็ เพชรเดือดยำใหญ่เลยหมดสี่ยกราคาแพงคู่นี้เจอกันมาแบบแพ้ขาดวันนี้เป็นมวยตัวยืนในรายการด้วยผมดูว่าเรื่องสภาพร่างกายดีกว่า ส่วนห้าดาววันนี้ผมไปที่ทางด้านเจ้าก้องสุรินทร์นะครับวันนี้ถ้าตั๋วมาสู้ราคาไม่ผิด คือขึ้นมาตอนนี้ราคาอยู่ก้องสุรินทร์สิบเอ็ด แปดถ้าราคาไม่ไหลรองหรือว่าไหลต่อไปเนี่ยถ้าไหลต่อเนี่ยเล่นได้ทุกราคาเลยแต่ถ้าบรรยากาศไหลรองไหลรองลงมาเหลือแค่เสมอราคาอาจจะน่ากลัวนิดนึงเพราะของเดิมๆตัวนี้ก็ความเชื่อถือไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ถ้าพูดถึงความเป็นมวยฝีมือเชิงชกคู่นี้มันคนละเรื่อง ก้องสุรินทร์มีโอกาสสอนมวยสูงมากคู่นี้เพราะว่าก้องมีชัยตัวนี้ช้าได้ลูกหนักลูกแรงแต่ว่าช้าจังหวะเดินเข้ามาในเข้าร่องแข้งอ่ะผมว่าคู่นี้ไปที่ก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์ครับเป็นมวยชอบห้าดาวสี่คู่ประจำรายการคู่แรกไปที่คู่ที่สองชอบไปที่เจ้าก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์คู่สามชอบเพชรเดือดกริตะมวยไทยคู่ที่สี่คู่เอกชอบไปที่เจ้าเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้จากลากันไปก่อนขอบพระคุณครับ